จะกินหมดไหมคำใหญ่ขนาดนี้ ว้าว นี่คืออาหารเย็นของเรานะคะ ใครเอ่ยกำลังทำให้อันนี้มาเจล ก็เนี่ยค่ะเราเตรียมไว้แล้ว แล้วก็มีแซมซันด้วยนะ เซตผักไว้แล้วนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็มี มองไม่ค่อยเห็นเนาะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็มี อร่อยมาก กลัวไม่พอมาเพิ่มอีกอีกกระปุกหนึ่งนะคะ อืม ว้าวหอมมากเลย เติมอีกนะคะเติมอีก อืม อันนี้เลยอ่ะ โอเค กดกดกดอืม นี่นะคะโอ้มาแล้วอันนี้เซตแรกนะแบบ ไร้มันนะคะ กับอันเนี้ยจะเป็นของมันนะคะที่แบบออกมันๆหน่อยแล้วก็มี กระเทียมนะคะมีเห็ดใส่ลงไป ก็ตามใจชอบเลยนะแล้วก็หมู แล้วมีมือย่างนะคะมือย่างสามีรักมี น้ำจอนเชโฮ
말도 안 통하는 외국에서
ว้า
한번도 내 쳐다본 모르는데 내가 혼자 잘 버틸 수 있겠어요?
ว เราทานข้าวนะคะ ก็ มีอะไรบ้าง นี่นะคะใส่ไปใหญ่ไปนะคะแต่กินไปเถอะ เนื้อหมู อือฮึ พริกเทียม โอเคอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ กิมจิ ใส่ไปนิดนึงนะ อืม เพื่อนๆ <laughs> จะกินหมดไหมคะ อืม อืมอืมใหญ่มาก อืมคำใหญ่เกินค่ะ คืออยากให้ทุกคนเห็นว่า ใส่อะไรบ้าง อย่ามันใหญ่เกินไปค่ะ อืม อืม
여기서 배웠죠?
ใส่เครื่องเคียงเครื่องอะไรต่างๆมีอะไรบ้าง
아, 이분이시구나.
แต่จริงๆแล้ว
아, 저 이분 영 화도에서 뵌 적 있어요.
เราอะ ก็ไม่กินใหญ่ขนาดนี้นะ
안녕하세요. 저는 한국의 배우 차무희입니다.
โอเคค่ะ แล้วก็เนี่ยข้าว เราหุงเราหุงแบบ เป็นสีดำอย่างเงี้ย อืม ทานทั้งหมดเลย อย่างเงี้ย มันคือบอก อืม
정신 차려야지.
อืมอร่อย
저 아저씨도 일하러 오는데.
อร่อยมากค่ะ อืม อืม อืมก็ เดี๋ยวกินข้าวแล้ว
잘 들었네.
อืม อืม งั้นอันนี้กินแยกดีกว่านะ กินแยกไม่ต้องกินในคำใหญ่เห็ด เห็ดย่างค่ะ อืม อืม อร่อยมาก อืมก็อันนี้เด็ดเลย พริก อืม อืม
아, 통역 씨, 잠깐 저랑 얘기 좀 하죠.
อืม อร่อย
하마 터면 캐나다 루돌프
จริงๆแล้ว ถ้า
통역사님 덕분에
เราไม่
무사히 왔네요.
ทานแบบว่า
그 사 람 달린 건 피디님이죠.
อย่างเงี้ยใช่ไหมที่เราแยกๆอย่างเงี้ย
처음 기대랑 후보 중에 한 명이었다고 얘기했다 가 갑 자기 도 라미가 튀어 나왔어 요.
พริกที่เราหั่น จริงๆแล้วถ้ามันแบบเด็ดๆเลยคือเป็น
당황 했겠죠.
อย่างนี้นะคะ แล้วก็จิ้มเลยนะ
도라미 이미 지가 좀
อย่างนี้เลยนะ
잖아요. 차무희 씨 표 정은
อืม อืมอร่อยอืมเรื่องอร่อย
회사랑은 이미 다 됐죠. 도라미
สุดยอดเลยค่ะทานกับข้าวก็ได้อร่อย
자기 이미 싶으니까 오케이 한 거고요.
อืม อืมสุดยอด
우리 스태프들이 일본어를 못해서 다행 아닙니까? 이 사,
<coughs>
사태, 이 사태에 대해서
หอมใหญ่เหมือนกัน อร่อย
김 피디님 이 작업 바꿔주신 생각이죠?
อืมเลยค่ะอร่อยมากสุดยอดที่เรากิน
컨셉 이었는데 아니 어떤 여자 가 거지 안 그렇 습니까?
จับเลยนะ
그렇죠. 그거 얘기하면 두 사람은 아, 통역사님이 이 연애 방해하고 싶으세요?
อื มอร่อย
아니요. 그럼 이 일은 저랑 통역사님 둘만 하는 걸로.
อื ม อืม
친하다고 막,
อืมก็
막 의도적으로 그렇게 이
กิมจิ
중에 들은 얘기를 다른 데 가서 그러진 않습니다.
กิมจิพกกึ๊บอ่าน่ะ
분 나중에 말을 한다 싶으면 통역하지 말고 중간에서 잘 라주십시오.
อันนี้นะคะ
일종의 편집이죠. 메인 피디로서
ใหญ่ๆเลย
통역사님께 대화의 편집 론을 드리겠습니다.
อืม อื
사양과 저는 말을 그대로 전달하는 통역입니다.
ม อร่อยมาก
편 집은 좀 거들어 달라는 거 죠.
มันเป็นสามกับชั้นสามชั้นอีกนะ
아, 도 라미랑 친해지 자면서요. 그런데 왜 자꾸 도라미라고 합니까?아니,
อืม อย่างเงี้ยอร่อยมาก
근데 도라미가 유명하니까 그게 입에도 착착 붙 고 통역할 때 온 친 두 명 상당히 곤란합니다.
อืม อืมอ่ะ เราชอบแต่ว่าเราไม่ชอบกินตรงก้านนะแล้วจะเด็ดออก
확실하게 지시해 주 셔. 네.
อืม ไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย
캐나다에서 만나요.